เริ่มค่ะ
เอาละค่ะ
อ่ะ กลับมาเยือนที่ถิ่นเก่า
อ่า อ่าเป็นไงบ้างกับ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
การทำงาน GMMTV อีกรอบหนึ่งหลายปีแล้วนะกว่าที่ท่านทำงาน
ใช่ค่ะ ประมาณ
9 ปี
9 ปีได้ค่ะ
โอ้โหกับ 9 ปีกับการ
ใช่ใช่
reunion กลับมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะ ได้กลับมาร่วมงานกับทาง GMMTV ค่ะ
อืม
ก็เขามีแบบติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พออ่านบทแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เออ เรา มันมีอะไรที่ท้าทายกับเราค่ะ ในฐานะนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เอออยากที่จะรับค่ะ
แล้วพอได้กลับมาทำงานจริงๆเรารู้สึกบรรยากาศเก่าๆมันกลับมาไหมคะอบอุ่นหรือเปลี่ยนไปหมดแล้ว
จริงๆอ่ะEnigma2 ที่รับอะค่ะ ยังไม่ได้เริ่มถ่ายแต่ว่าวันเนี้ยพอมาที่งานก็คือแบบเจอคนแบบ
อืม
คนเก่าๆเยอะมากๆเลยค่ะ
ยังอยู่เหรอคุณนุ่นด้วย
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มยังอยู่เลยค่ะ
พี่หนุ่มยังอยู่เลย
พี่หนุ่มยังอยู่เลยค่ะ
ยังอยู่
ยัง
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ก็เจอแบบใครๆหลายๆคนที่เจอตั้งแต่สมัยแบบอุบัติรักข้ามขอบฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นะ
ก็ยังอยู่
โอ้โหผมว่าเขาบอกฟ้าเลยนะ
ก็ไหม
ก็ยังอยู่ใช่ค่ะ
เออ
ก็เป็นความรู้
แล้วทำไมถึงตัดสินอ่ะขอถาม
เป็นนักอิสระ
เออ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือเป็นอิสระไม่ได้เซ็น
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วค่ะ
อืม
จริงๆก็ตัดสินใจ ยากมากๆ แล้วก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่สักพักใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ
อืม
อย่าง
อืม
ตอนที่คิดรู้สึกไงเพราะว่าละครเรื่องล่าสุดที่เพิ่งจบไปก็พีคมากๆด้วย
เออคือประสบความสำเร็จ
มันคือ
ค่ะ
มาก
masterpiece ของเราเลย
อืม
เออก็ดีใจค่ะ คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าด้วยตัวสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือหมดไปตั้งแต่ก่อนที่มาตาลดาจะ on air แล้วใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เหมือนเราได้มีการคุยกับผู้ใหญ่ไปตั้งแต่ก่อนช่วงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากๆที่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเต้ยเองก็อยู่มา 9 ปีเนาะก็รู้สึกว่าเออมันก็ถึงจุดหนึ่งที่รู้สึก
อืม
คุยกับตัวเองเยอะเยอะมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ได้คำตอบว่าเออเราอยากที่จะลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ร่วมงานที่กับทุกๆที่ที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ
อืม
แต่ว่าในขณะที่เราทำงานอยู่กับช่องมา 9 ปีก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับความรักแล้วก็ความอบอุ่นความเอ็นดูจากผู้ใหญ่ที่น่ารักมากๆมาโดยตลอดเลยค่ะ
มีการแบบว่า ดึง <laughs> มีการอะไรอย่างเงี้ย
ยื้อไหมคะ
เอออยากจะให้
พี่เชน
ยื้อไหมคะผู้ใหญ่แบบเอออยากอยู่ต่อก่อนนะ
อยู่ต่อเซ็นต่อ
จริงๆก็มีคุยกันช่วงแรกๆค่ะ ช่วงตอนที่มาตายังไม่ได้ on นั่นแหละค่ะ คุยกันแล้ว แล้วก็ บอกผู้ใหญ่ไปเพราะว่าเอาจริงๆตอนเต้ยมี หนีไปเที่ยวคนเดียวอยู่ช่วงหนึ่ง
อืม
อันนั้นน่ะก็คือต้องบอกเลย
อ๋อที่ไป
ไป
ว่า
ทะเล
คุยกับตัวเอง
ไปคุยกับตัวเองเรื่องนี้เลย
ไปไกลเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษจริงๆ ไม่ได้อยากที่จะแบบมาพูดในงานนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูอ่ะก็รอไง
อ่า
เออ
อ่า
รอพี่ถามไง
อ่าอ่า
พี่ก็รอหนูพร้อม
น้องเออ
ตั้งแต่งานที่เซ็นทรัลเวิลด์
จริงค่ะ
เอออ่า
อ่ะ
ใช่
ใช่
เออ
จนมางานอีกอันหนึ่ง
ที่เจอบอกว่า ขอคิดดูก่อน
ก่อน
จนเปิดซีรีส์อีกอันหนึ่ง
ใช่แล้วพี่ก็ถามหนูเรื่อง กล้ามเนื้ออักเสบบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบอ่ะไม่เห็นถามเลยอะไรเงี้ย
อ
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาตอบในงานนี้อะไรเงี้ยค่ะ
า อืม
จริงๆก็ได้หมดสัญญาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
จริงๆตอนที่มาตาลาดามันพีคมากๆตอนนั้น
ยังมี
ค่ะ
เออ
เต้ยมีคิดอยากจะเปลี่ยนใจหรืออะไรบ้างไหม
ก็ เขาเรียกว่าอะไรอะคะเหมือนก็ตัดสินใจแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขามี
แล้วก็คุยกับช่องจริง ๆ ก็ยังเป็นสัญญาใจเราสามารถที่จะร่วมงานกับช่องใช่ค่ะ
เออ จะกลับไปร่วมงานได้
คือร่วมงานได้กับทุกๆคนเลยค่ะ แล้วก็ตัวเองก็คือรักแล้วก็เคารพผู้ใหญ่ทางช่องอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่านึกถึงกันหรือว่ามีแบบเรื่องอะไรที่นึกถึงก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
แล้วตอนนั้นเขามียื่นข้อเสนออะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เรากลับมาคิดใหม่ไหมอะครับเต้ย
ตอนนั้นเต้ยน่าจะด้วยความที่เรา ตัดสินใจไปแล้วด้วย แล้วก็คุยกันแบบ เต้ยก็ขอไปเวลาไปคิดอะไรของ
เออไปทบทวน
ขอเวลาไปทบทวนอะไรจริงจังเขาก็คงเห็นว่าแบบเออ เจ้าคนนี้น่าจะตัดสินใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษา
แสดงว่ามี เขวครั้งหนึ่งต่อพอเราได้รับข้อเสนอจากผู้ใหญ่มาแอบเขว
ไม่ คือเหมือนเราคุยกันไปแล้วช่วงก่อนมาตาออนด้วยค่ะ แต่พอมาตาออนก็ไม่ได้มีคุยอะไรมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าตัวเต้ยเองก็จะมีคุยกับทางผู้ใหญ่อยู่ตลอดอย่างเช่นมางานนี้อะไรเงี้ยก็มีการแจ้งให้ผู้ใหญ่รับทราบแล้ว
ปรึกษาเพื่อนในแก๊งไหมคะแบบว่าเออจะไปหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เต้ยไม่กล้าไม่ค่อยได้ปรึกษาใครเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าอยากที่จะ
เออ
ได้คำตอบจากตัวเองจริง ๆ ว่าแบบเราอยากจะแบบไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเพื่อนๆรู้เขายังไงก็ support กัน
เต้ยว่าเขายังไม่แน่ใจเลยมั้งใช่
จริงเหรอ
แสดงว่า
ใช่
<laughs> อันนี้ official
เพื่อนก็น่าจะ
บางคนยัง
เหรอ
รู้พร้อมๆกัน
ไม่รู้
ฮัลโหล <laughs> ค่ะก็คือมาบอกตอนนี้เลย
<laughs>
อืม
อืมก็ตอนนี้ก็เป็นอิสระเลย
ค่ะ
อิสระ
ใช่เป็นนักแสดงอิสระค่ะจ้างได้นะคะ
เนื้อหอมไหมจ๊ะ
แต่ก็มีงานรัวๆเลยนะ
ตั้งใจอยากจะเป็นอิสระแบบนี้ไปยาวๆหรือว่ายังไงครับเต้ยขา
ยังไม่รู้เลยเหมือนกันค่ะว่าในอนาคตยังไงแต่ก็
อืม อืม
คือเต้ยก็คิดถึง หนังซีรีส์หรือว่าอะไรที่มันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาด้วยหรืออะไรที่มันเป็นแบบ
อืม
cinematic ที่เราแบบชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอได้ร่วมงานกับ ใครหลาย ๆ คนที่หลากหลาย
เนื้อหอมไหมจ๊ะ
อืม
อะไรนะจ๊ะ
เนื้อหอมเนื้อ
มีคน
ยังไม่มีใครรู้เลยจ้ะ
หอมอะ
อ๋อตอนนี้
แสดงว่า อันนี้อันแรกอย่าง
ไม่มี
อันนี้ official วันนี้
เดียว
ทุกคนรู้หลังจากวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วอ่ะโปรเจกต์นี้ก็เพิ่งตัดสินใจได้ไม่นานมากค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็หวังว่าหลังจากนี้จะเนื้อหอมค่ะ
เต้ยแล้วกับผ
เออ
<laughs>
ลงานกับช่องเก่าอะไรเงี้ยมีคุยไหมว่าแบบว่ามีวางไว้ไหมว่าจะเป็นตรงเป็นเต้ยมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีไหมหรือว่า
ตอนนี้
ยังมีงานที่ค้างอยู่บ้างไหม
เออ
เออเพราะนาง
ก็มีนะคะมีนะคะใช่ใช่
อืม
มี
เป็น เรื่องมือปราบกระทะรั่ว
อ๋อ
อ
ค่ะใช่
ยังมีค้างอยู่
า
ใช่ก็ยังร่วมงาน
ใช่ไหม
ยังอยู่
กับทางช่องอยู่ใช่
ก็ยังไป เดินสายโปรโมทอะไรปกติ
ใช่ใช่ค่ะ ปกติเลยค่ะ
โอเค
โอ
ได้
พี่เต้ยขอบคุณ
เค
ค่ะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณครับ
นะค
ะ
เต้ย
ะขอบคุณนะ
ปัง